สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบัวนะคะ รายการแม่มดบัว แม่มดบ้าน ที่จะเสกบ้านของคุณนะคะ ให้สวยดังใจฝันเลยค่ะ ปิ๊ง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  วันนี้นะคะ บัวจะมาแนะนำสไตล์การตกแต่งบ้านค่ะ หลายๆคนนะคะ อยากมีบ้านที่เหมือนสวยเหมือนดังใจฝันนะคะ แต่ยังไม่รู้เลยล่ะว่าแบบไหนเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วันนี้แม่มดบัวนะคะ ก็จะมาแนะนำสไตล์ต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ แต่ละสไตล์เลย ไปเริ่มกันที่สไตล์แรกเลยค่ะ สไตล์แรกนะคะ ก็จะพูดกันถึงสไตล์คลาสสิกค่ะ ถ้าพูดถึงคำนี้นะ ก็จะนึกถึงว่าบ้านที่สวยงาม โอ้โห อ่านแล้วก็หรูหรา ใครเดินเข้ามาก็ต้องร้อง ว้าวว้าวว้าวกันเป็นแถวเลยค่ะ ทั้งนี้นะ สไตล์นี้ก็จะแบ่งดังนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ นีโอคลาสสิก คำว่า นีโอคลาสสิก เนี่ยคือเอามาประยุกต์นะคะ ให้เข้ากับสมัยใหม่มากขึ้นนะคะ คือไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเนี่ย นีโอคลาสสิก นะคะ ก็จะเข้าแล้วก็ผสมผสาน แล้วก็ลงตัวได้ง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็ดูเรียบทันสมัยมากๆ เวลาออกมาเนี่ยมันก็จะดูน่าอยู่สบายตานะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าจะมีความโค้งมนนะคะ มีความคิ้วบัวนะคะ แต่จะร่วมสมัยมากขึ้นนะคะ ทำให้ดูทันสมัยนะคะ สวยงามเหนือกาลเวลาจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะคะ ก็มองแล้วแบบน่าอยู่น่าพักผ่อนมากๆนะคะ ก็จะมีความสีสันที่ดูน่าพักผ่อนเข้าไปผสมผสานกับความงามของคิ้วบัวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสไตล์คลาสสิก luxury ค่ะ ขึ้นชื่อคำว่า luxury นะคะ ก็ต้องมีงานที่ซ่อนความหรูหราเข้าไปข้างในค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย จะซ่อนพวก กระจกนะคะ พวกคิ้วสแตนเลส ความทอง ความเงา ความหรูหรานะคะ ใส่ผสมผสานเข้าไปในสไตล์คลาสสิกนี้เลยนะคะ ให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะคะ และขึ้นชื่อว่า luxury ค่ะ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามีการซ้อนคาเบ็ดเนี่ย หรือว่าการผสมผสานที่มันมีวัสดุหลายๆอย่างเข้าไปในเนื้องานเดียวกัน เราฟังสไตล์คลาสสิกกันไปแล้วนะคะ ต่อไปบัวจะพาไปดูที่สไตล์โมเดิร์นค่ะ ขึ้นชื่อว่าสไตล์โมเดิร์นใช่ไหมคะ ก็ต้องมีความเป็นเลขาคณิตนะคะ เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ เป็นทรงกลม เป็นสามเหลี่ยมอะไรเข้ามาผสมผสานกันนะคะ แล้วก็สีที่ใช้ในงานโมเดิร์นเนี่ยก็จะเป็นแถบสีที่เป็นขาว เทา ดำ หรืออื่นๆใดๆนะคะ แต่ต้องไล่เฉดสีให้สวยงามลงตัวแบบนี้เลยค่ะ โมเดิร์นค่ะ ทั้งนี้เหมือนกันเหมือนสักครู่นะคะ คลาสสิก โมเดิร์นก็จะมีสไตล์ที่แบ่งย่อยออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ ก็จะมีความเป็นโมเดิร์น ความเรียบ ความไล่เฉดสีนะคะ แล้วก็ความ ที่เป็นสไตล์ของเลขาคณิตเข้าไปนะคะ แต่ซ่อนความมีคิ้วบัวค่ะ ความโค้งความมนเข้าไปในงานโมเดิร์นค่ะ เป็นแบบนี้เลย ก็สำหรับใครที่ชอบแบบนี้นะคะ งานแบบนี้สวยงามมากๆสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบว่าเรียบหรูพร้อมซ่อนความโอ่อ่าหรูหราเข้าไปนะคะทำให้มองแล้วแบบรู้สึกทั้งสวยทั้งหรูอะไรอย่างนี้ก็สไตล์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับสไตล์ต่อไปของโมเดิร์นนะคะก็คือ modern luxury ค่ะใครๆก็รู้จักสไตล์นี้ใช่ไหมคะก็คือเป็นงานเรียบหรูนะคะแต่ซ่อนความหรูหราเอาไว้ค่ะก็คือใส่คิ้วสเตนเลสทองแบบนี้เลยนะหรือว่าพวกงานกระจกนะคะหินอ่อนอะไรใดๆที่มูลค่าสูงเนี่ยแหละค่ะคืองานของที่มันทำให้มูลค่าสูงขึ้นแต่ใครไปใครมายังไงคะคนก็ต้องว้าวนี่วัสดุอะไรนี่ว้าวสวยจังเลยเงาจังเลยหรูจังเลยนะคะก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนเลือกได้เลยนะคะ จากสไตล์โมเดิร์นที่เราพูดไปสักครู่แล้วนะคะต่อมามาต่อกันที่สไตล์ของธรรมชาติเลยค่ะก็คือเรียกว่าสไตล์ cozy นะคะสไตล์นี้นะคะจะเอาความธรรมชาติมาใส่ในงานของงานตกแต่งบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นงานไม้หรือว่าวัสดุไม้ใดๆนะคะเอามาใส่ในงานตกแต่งบ้านพร้อมทั้งสีนะคะที่เป็น earth tone ที่ให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลาย relax มากๆนะคะแล้วก็ใช้แสงธรรมชาตินะคะเข้ามาช่วยในงานตกแต่งบ้านนะคะให้มันดูรู้สึกแบบว่าเหมือนประมาณไปพักผ่อนสุดๆอะค่ะอันนี้จะเรียกว่าสไตล์ cozy นะคะ ส่วนสุดท้ายเลยนะคะส่วนสุดท้ายเลยเป็นสไตล์ที่เอาสไตล์ทุกๆอย่างมาผสมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานของงานคลาสสิกนะคะงานของงานโมเดิร์นนะคะหรือว่าเป็น cozy นะคะเอามาผสมผสานกันให้ลงตัวที่สุดนะคะจะเป็นแบบงานผสมผสานแบบเลเวลธรรมดานะคะหรือว่าเลเวลแบบหรูหราขึ้นมานิดนึงหรือว่าเลเวลแบบหรูหราสุดๆนะคะทั้งนี้ทั้งสามอย่างก็ต้องราคาก็แตกต่างกันออกไปค่ะยิ่งหรูหรายิ่งเอาคาเบ็ดมาใส่เยอะๆเอาคิ้วสแตนเลสมาใส่เยอะๆเอากระจกมาใส่เยอะๆเขาเรียกว่าหรูหรามากว้าวมากนะคะอันนี้ก็จะแพงนิดนึงนะทั้งนี้นะลูกค้านะคะสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่า ชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะคะบัวนะคะแม่มดบ้านจัดให้แน่นอนค่ะแค่บอกบัวมานะคะบัวก็จะจัดแนวที่ลูกค้าต้องการนะคะให้ได้ลงตัวที่สุดนะคะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าบัวนะคะแม่มดบ้านก็จะเสกบ้านคุณให้สวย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 แบบนี้เลยค่ะดังใจฝันนะคะอย่าลืมติดตามบัวนะคะแล้ว อี พี หน้าน่ะบัวจะมาบอกนะคะว่าการตกแต่งบ้านนะคะการ build in บ้านนะคะจะมีแบบไหนบ้างจะเป็น fit in เนี่ยจะเป็นแบบไหนที่เขาเรียกกันว่า fit in เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะหรือว่า build in เนี่ยจะเป็นแบบไหนแตกต่างกันยังไงนะคะอย่าลืมมาพบกับบัวใน อี พี หน้านะคะวันนี้บัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมมาติดตามบัวนะคะแล้วก็กด subscribe นะคะกดกระดิ่งให้บัวด้วยนะอย่าลืมกดติดตามติดตามติดตามนะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้บัวด้วยอยากให้บัวพูดถึงเรื่องบ้านเรื่องอะไรบ้างนะคะคอมเมนต์กันไว้เลยเยอะๆนะคะเดี๋ยวบัวจะมาเคลียร์ปัญหาข้อข้องใจให้คุณได้ทุกเรื่องเลยค่ะวันนี้บัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายแม่มดบ้านแม่มดบัว